สวัสดีครับผม Tanum Channel ครับผมเนาะวันนี้นะครับเป็นวันหยุดเนาะวันอาทิตย์นะครับ ก็ได้เวลานะครับ เดี๋ยวมาทดลองกันกับบอร์ดผสมไฟตัวนี้นะ ที่ยังข้องใจอยู่นะครับหลายๆประเด็นนะครับตัวนี้เนาะวันนี้นะครับเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวจะเอาแผงอะมอร์ฟัสนะครับ2 string แล้วก็ mono half cell นะครับ mono half cell 5แผงนะครับผมต่ออนุกรมนะ จะเป็น ลายนี้นะครับ อันนี้จะเป็นลาย2 string ของแผงอะมอร์ฟัสนะครับ อันนี้จะเป็น เพิ่มเข้ามานะครับ จะเป็นไฟ AC จากอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับ โดยผ่าน ต่อผ่านแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ แปลงไฟ ต่อผ่านตัวนี้นะครับ แปลงไฟออกมาเป็นไฟบ้าน 220 นะ เข้านี่นะครับผม นะครับ ตอนนี้คือผมไม่ได้ใช้ไฟหลวงเลยนะ ใช้ไฟจาก AC จากแบตเตอรี่นะครับ นี่นะครับ ก้อนนี้นะ 12 โวลต์ 100 แอมป์นะครับ เนาะก้อนนี้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะ ว่ามันจะตัดไหมนะครับผมเนาะต่อ Sino timer นะครับวันนี้เนาะ Sino timer นะครับ เหมือนเดิมครับอินเวอร์เตอร์ก็ 4 กิโลวัตต์ตัวนี้นะครับผมเนาะ โหลดก็ 2 ตัวนะครับ ตัวหัวแรงนะ หัวแรงนะครับ นี่นะครับ หัวแรง หัวแรงตัวนี้น่าจะ 200 วัตต์นะครับนี่ครับ 200 วัตต์นะ เห็นหรือเปล่านี่นะครับ 200 วัตต์นะ กับเตารีดนะครับ เตารีดตัวนี้นะ นี่นะครับ เตารีด ตัวนี้ก็คือ1,000 วัตต์นะครับ1,000 วัตต์รวมกันนะครับ เป็น 2 ตัว1,200 วัตต์นะ มาดูกันนะครับว่ามันจะ Sino tower มันจะตัดไหมนะครับ มันจะ จ่ายแรงดันแล้วก็กระแส โอเคไหมนะครับ ผมเนาะมาดูกันนะครับ วิธีการต่อของผมนะครับ ผมก็จะต่อเหมือนเดิมนะครับ ก็เพียงแต่เพิ่มตัว ไฟ AC จากแบตเตอรี่เข้าไปนะครับ แปลงผ่านตัวอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ เดี๋ยวจะจับแรงดันแล้วก็จับกระแสด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับผม นะครับ เดี๋ยวจะ เปิดตัวแผงอะมอร์ฟัสก่อนแล้วกันนะครับลายนี้นะครับ2 string นะ เวลานี้เป็นเวลา เที่ยงนะครับผม มาเดี๋ยวมาวัดกันเลยนะครับผม สังเกตที่มิเตอร์นะครับ นี่นะครับ 361.4.5 โวลต์นะครับผมเนาะ อันนี้คือแผงอะมอร์ฟัสนะครับ2 string นะ8แผงนะครับ มาเดี๋ยวมาดู mono ครับ mono 5แผงครับต่ออนุกรมนะครับลายนี้นะครับ ช่องนี้นะ line in ช่องนี้นะครับ ได้234 35นะครับ ประมาณนี้นะ นี่นะครับ 36นะครับ235 36วันนี้นะครับอากาศลมค่อนข้างแรงนะครับแล้วก็ฟ้ามันปิดเปิดตลอดนะครับ เดี๋ยวก็ปิดเดี๋ยวก็เปิดนะครับแล้วก็อากาศก็ท้องฟ้าหลัวๆนะครับวันนี้เนาะ แดดไม่ค่อยเต็มใจเท่าไหร่นะแต่ก็ยังได้อยู่นะครับนี่นะครับ อ่ะทีนี้นะครับเดี๋ยว จะลองเปิดตัว อินเวอร์เตอร์นะครับที่แปลงไฟเป็นไฟ AC นะครับมาจากแบตเตอรี่นะ อ่ะ เดี๋ยวมาวัดไฟ AC กันนะครับไฟ AC มาเท่าไหร่ อ่ะไฟ AC นะครับมา 232.2.3 โวลต์นะครับ นี่นะครับไฟ AC คือไฟที่มันแปลงจากแบตเตอรี่นะครับ โดยผ่านอินเวอร์เตอร์นะ12โวลต์นะครับ232นะเป็นไฟ AC นะครับเนาะ อ่ะนะครับ ตัวนี้คือ run เบรกเกอร์อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับผมเนาะเดี๋ยวมาดู ฝั่งขาออกกันสักนิดนึงนะครับมองเห็นหรือเปล่านี่นะครับ output นะ output ออกมาเข้าอินเวอร์เตอร์นะครับผม ได้342นะครับ นี่นะครับเห็นหรือเปล่านี่นะครับ 342.1 นะนี่นะครับจุด2นะ นี่นะครับมันจะดึงตัวที่ แรงดันเยอะกว่าคือแผงอะมอร์ฟัสนะครับนี่นะครับ342นะ มาเข้าตัว อินเวอร์เตอร์นะครับ มานะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า เวลามันเข้าตัวอินเวอร์เตอร์แล้วเนี่ยนะครับมันจะแปลงไฟออกมาเป็นไฟ AC นะครับผมเนาะ มันจะได้แรงดันที่เท่าไหร่นะ ปรับมาที่ AC นะครับ นี่นะครับ ได้200 221นะครับ 221.3 โวลต์นะครับเป็นไฟ AC นะนี่นะครับ นี่นะ221นะครับประมาณนี้นะครับผมนี่นะ นี่นะครับ ตัวชิโนทัมเมอร์ก็ได้221นะครับนี่ครับชิโนทัมเมอร์นะ ได้219 220 221ประมาณนี้นะครับแล้วแต่แสงแดดนะ แดดหุบเดี๋ยวจ้าเดี๋ยวหุบนะครับผมเนาะ นะครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวจะลองกดโหลดดูนะ เดี๋ยวจะลองเปิดโหลดดูนะครับตอนนี้คือเปิดโหลดไว้แล้วล่ะครับผมเนาะ หัวแรงก็ร้อนนะครับหัวแรงร้อนนะนี่นะครับ หัวแรงติดนะ นี่นะครับ เดี๋ยวนะมันจะดึงไฟจาก ไฟ ครับ นี่นะครับดูนะครับมันจะดึง ไปเท่าไหร่นะ ไม่ดึงไฟนะครับไม่ดึงไฟ AC นะครับผมว่าคิดว่ามันน่าจะดึงไฟตัวไฟอะมอร์ฟัตนะครับแผงจาก แรงดันจากอะมอร์ฟัตนะครับแผงอะมอร์ฟัตนะครับ นี่นะครับ มันน่าจะดึงจากตัวนี้ไปก่อนนะ นี่ครับ กดเห็นไหมครับ ลดแล้วนะครับผม เมื่อกี้นะครับวัดแผง ช่องแผงมอฟัตนะครับเมื่อกี้ดึงแรงดัน นะครับไปนะครับเดี๋ยวมาดูอีกช่องหนึ่งนะแผง โมโนฮับเซลนะครับดูนะครับ เดี๋ยวผมจะกดนี้นะ ไม่ดึงนะครับผมไม่ดึงนะไม่ดึงเลยนะครับไม่ดึงเลย200 วัตต์นะครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวจะ เดี๋ยวลองวัดไฟ AC ก่อนนะครับว่ามันจะดึงไหม อันนี้คือ200 วัตต์นะยังไม่ได้รัน ยังไม่ได้เปิด เตารีดนะครับ อันนี้คือไม่ดึงนะ ยังนิ่งๆอยู่นะครับไฟ AC นะ นี่นะครับ ตัวนี้ก็ร้อนฉ่าเลยนะ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวมาดู ไอ้นี่ละกันมาดูตัว1,000 วัตต์ละกันนะครับตัว นี่นะครับตัว เตารีดนะครับมาเดี๋ยวผมจะเปิดนะ นี่ครับหมุนนะฮะ แรงดันขึ้นแล้วครับดังแป๊บแล้วนะเปิดแล้วนะครับ ดึงไหมอ๋อดึงกระแสนะครับกระแสไหลนะ กระแสไหลนะครับผม กระแสไหลนะ กระแสไหลไปที่ 0.13 นะเมื่อกี้นี้ เตารีดเนาะ นะครับ มาลองดูกันนะอันนี้คือยัง แอมยังไม่ไหลนะ เดี๋ยวเปิดครับ เปิดเตารีด เตารีดทำงานแล้วครับ อันนี้คือยังไม่โดนดึงนะครับนี่ครับ ร้อนนะครับโหร้อน ร้อนนะครับผมใช้ได้เลยนะครับผม นี่นะครับ ตอนนี้คือถ้าแดดจ้านะครับถ้าแดดจ้ามันจะไม่ดึงไฟจาก อะไรนะไม่ดึงไฟจากตัว ไฟ AC ไปช่วยนะครับมันจะดึงแค่แผงมอฟัดนะ นะครับเมื่อกี้ตอนนี้มันตัดแล้วนะครับผม เดี๋ยวลองคีบแผงมอฟัดดูนะจ๊ะ นี่นะครับเมื่อกี้ทุกอย่างตัดหมดแล้วนะ เดี๋ยวกดนี่ดูนะครับ เห็นไหม เปลี่ยนก่อนนะ เป็น DC นะครับ DC ก็ขึ้นอยู่นะ เคลียร์ก่อน zero นะครับ นี่นะครับ ขึ้นอยู่นะกินอยู่ 0.06 นะครับนี่นะครับเพราะว่ามันกิน กระแสน้อยนะครับผมเนาะแต่แรงดันน่าจะตกอยู่นะ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ เดี๋ยวกด หัวแรงดูอีกรอบนึง นะครับไม่ตกนะครับ นี่ครับหัวแรงร้อนฉ่าเลยนะครับผม แอมก็กินอยู่ 0.5 0.6 นะครับนี่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองอีกรอบนึงนะครับผมเนาะ เดี๋ยวจะมาลองเปิดเตารีดอีกสักรอบนึงนะครับผม นะครับติดนะครับแตบแล้วนะครับผม นี่นะครับเตารีดทำงานนะ เดี๋ยวมาวัดดูนะครับ แรงดันจะตกบอ เดี๋ยวผมจะหมุนให้สุดเลยนะให้แม็ก นะครับเป็นไงครับแรงดันตกนะครับตกเหลือ262นะครับ กระแสไหลไปที่ 2.24 นะครับเห็นไหมเอ่ย ตัดแล้วนะครับผมตัดแล้ว นะครับ ชิโนทัมเมอร์ก็ไม่ตัดนะคราวนี้นะครับชิโนทัมเมอร์ไม่ตัดนะครับผมเนาะ มันอาจจะเป็นไปได้ก็ได้นะครับเพราะว่า ตอนนี้ครับผมลองไปตั้งชิโนทัมเมอร์ใหม่นะครับตัวนี้นะครับผมเนาะไปตั้งใหม่มันก็ไม่ตัดแล้วนะ นี่นะครับไม่ตัดนะครับผม ก็ถือว่าใช้งานได้นะครับผมเนาะ นี่นะครับตอนนี้คือผมยังไม่ได้เปิดตัวไฟตัวนี้เข้านะ ไม่ได้เปิดตัวไฟ AC นะครับมีแต่ตัวแผงอะมอร์ฟัสอย่างเดียวแล้วก็ตัวนี้นะครับผม เดี๋ยวต่อไปนะเดี๋ยวผมจะลอง เปิดไฟ AC เข้าไปดูนะว่ามันจะดึงแรงดันแล้วกระแสไปเท่าไหร่นะครับผม นะครับตอนนี้คือผมเปิดไฟ AC เข้ามาช่วยนะไฟ AC จากตัว แบตเตอรี่นะครับที่แปลงผ่านอินเวอร์เตอร์นะครับเดี๋ยวมาดูนะครับเดี๋ยวมาวัดไฟกันนะ วัดแรงดันกันนะครับ มันมาจริงหรือเปล่านะครับมานะ232นะครับนี่นะครับ นี่นะ232นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต เปลี่ยนคลิปแอมละกันนะมาคีบตรงนี้ละกันนะครับ มาดูซิว่ากระแสมันจะไหลไหมนะครับ คือตอนนี้นะครับผมยังเปิดตัวนี้ทิ้งไว้อยู่นะเปิดนี้ครับ แต่ว่า เตารีดผมปิดอยู่นะครับเดี๋ยวจะมาเปิดด้วยกันนะ นะครับเดี๋ยวเปิดครับ หมุนเปิดนะ ตัวนี้1,000 วัตต์นะครับ ทำงานแล้วครับผม ดึงไปช่วยไหมกระแสไหลไหมโอ้ไหลอยู่นะครับ 0.12 นะครับ set zero ไหลไหม นี่นะครับตัดอีกแล้วนะครับ เมื่อกี้นะครับตัวเตารีดมันตัดนะมันร้อนนะครับเนาะ เดี๋ยวลองให้มันตัดให้มันเปิดอีกรอบนึงเปิดแล้ว นะครับดูนะครับ นี่นะครับ ดึงไปแค่นี้เองนะ เฮ้ยเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนเป็น AC ดีกว่าอ๋อโทษทีต้องเปลี่ยนเป็น AC สิครับ ตอนนี้ตัดแล้วนะ ทำงานอีกรอบแล้ว ดึงไปอยู่นะครับนี่นะครับ 0.4 อ้าว ตอนนี้ก็ตัดเร็วเหลือเกินร้อนเร็วมากเลยนะครับมันก็ตัดนะ ดึงอยู่ครับดึงไปช่วยอยู่นะดึงไปช่วยอยู่นะครับ ดึงกระแสนะครับจากไฟ AC นะครับไปช่วยอยู่นะครับ กดดูอีกรอบนึงตกนี้ เปิดให้สุดเลย เตารีดทำงานแล้วครับดึงไปช่วยอยู่นะครับ 0.51 นะครับ ดึงไปนิดเดียวนะครับเนาะ ดึงไปนิดเดียวนะครับ จะดูนะครับว่าแรงดันมันตกไหมตอนนี้คือเตารีดมันตัดแล้วนะครับผม พอมันร้อนมันปุ๊บมันก็ตัดนะครับผม นี่นะครับ234นะครับตอนนี้คือเตารีดยังไม่ทำงานนะเพราะมันร้อนอยู่นะครับ นี่คือผมเปิดสุดแล้วนะ แม็กซิมัมของมันเลยนะครับผม ทำงานแล้วนะครับ ดูครับผมดึงไปเท่าไหร่ นี่นะครับ ดึงไปนิดเดียวนะครับผมเนาะ ส่วนมากมันดึงจากแผงอะมอร์ฟัสนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้คือเตารีดตัดการทำงานนะครับมันร้อนนะ การน้ำร้อนผมก็ไม่มีซะด้วยสินะครับ เดี๋ยวผมไปหาโหลดมาอีกดีกว่านะครับผม นะครับเดี๋ยวเอา blower นะ blower 800 วัตต์นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับผม มันจะดึง กระแสมันจะไหลไป นะครับ นี่นะครับ ดึงไปช่วยอยู่นะครับแอมนะครับแอม 0.7 นะครับ 0.7 0.70 69 66 0.65 นะครับ ประมาณนี้นะ แรงดันจะตกที่เท่าไหร่เดี๋ยวผม วัดให้ดูนะครับ เดี๋ยววัดให้ดูแล้วกันนะ นะครับคลิปนี้ก็ทำเป็น บอร์ดผสมไฟนะครับทำเป็น3แหล่งจ่ายนะครับ ก็อย่างที่เห็นในคลิปนะครับ ผมมันดึงตัวไหนไปบ้างนะครับ ผมเนาะ ก็ขาดตกบกพร่องยังไงนะครับเนาะ ไม่ครบไม่สมบูรณ์ยังไงนะครับ ข้ามขั้นตอนไปหรือต่อผิดต่อถูกยังไงก็ขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ ผมเนาะ ก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ผมเนาะโอเคครับผม ขอบคุณครับ